หมูแม็กกี้เมนูยอดฮิตตามกระแสตอนนี้เลยนะคะทุกคนวันนี้ เราทอดหมูแหละ หมูอันนี้ทุกคนเราหมักด้วยซอสแม็กกี้ขวดเขียวแล้วเดี๋ยวเราจะทำซอสเพื่อเคลือบกับหมูแม็กกี้ตอนนี้หมูเราสุกแล้วนะ อาจจะดูฟองเยอะนิดนึงเพราะว่าเราใช้ข้อหมูแล้วเหมือนมันออกเราจะเอาหมูขึ้น ขอจานหน่อยค่ะ
อ๋อ
เราจะ
คิดว่าจะราดข้าวกินเลยแล้วเขาไม่รู้
ทุกคนแล้วก็ห่วงมีการห่วงสิ่งของมาด้วยนะที่ตัว กอดนั่งกอดเป็นไอ้นี่เลย
อ้าวธรรมดา นี่เราจะบอกว่า เรานั่งทอดมากันพักหนึ่งแล้วที่เห็นเขาขึ้นเนี่ยก็ให้ทุกคนประมาณ4อย่างเงี้ย ใช่ไหม
ใช่เอาสีประมาณนี้นะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเคลือบซอสอีกทีหนึ่ง
ไปบอกสูตรเขาก่อนว่าเรามากอะไรบ้าง
ทุกคนหมักด้วยซอสแม็กกี้ขวดเขียวนะอัตราส่วนคือหมู500กรัมซอสแม็กกี้1ช้อนโต๊ะ
อือฮึ
เอาน้ำมันออกก่อน ก็อยากจะลดความอ้วนนั่นแหละ แต่ว่าเมนูมันก็ เยอะแยะไปหมดเลย น่ากินนะสีอะดูสีดีทุกคนทุกคนดูสีแล้วดีอีกสักพักหนึ่งมันจะน่ากินกว่านี้อีก
อืม พูดจริงไหมเนี่ย
ใครเขาเอาเรื่องโกหกมาพูดจริงเอ้ยใครเขาเอาเรื่องจริงมาโกหก
อืม อะไรมุกอะไรเล่นไปเรื่อยอีกแล้ว
ใช่ไหมทุกคน
ดับไฟเลยไหม
ยัง เนี่ยไอสิ่งที่ไม่สั่งเนี่ยชอบจะทำจริงๆเลยนะ แล้วพอบอกให้ลดน้ำหนักแล้วความอ้วนเนี่ยไม่ต้องกินนะไม่ต้องกินนะ ทำได้ไหม ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคน เราจะใช้ น้ำมันกระเทียมเจียว เราว่ามันหอม เราอาจจะทำไม่เหมือนคนอื่นนิดนึงใช้น้ำมันกระเทียมเจียว ประมาณ1ช้อนนิดๆแล้วก็ตามด้วยขอยืมซอสแม็กกี้หน่อยได้ปะ
ให้ก็ได้เอาก็ได้ล่ะ
เอาขวดนี้ก่อน
อือฮึ
ซอสแม็กอันนี้ก็จะเป็น น้ำ ซอสหอยนางรมเขาบอกว่าเคี่ยวจากหอยนางรมแท้ๆใช่จ้า
อ๋อมันจะต้องใช้สองสูตรคู่กันเหรอ อันนี้คืออะไรนะเอาหมักหมูก่อน
ใช่หมักหมูก่อน แล้วเราก็จะ ใส่ซอสลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน แต่เราจะขอเพิ่มต่างจากเขานิดนึงเราอยากได้เข้มข้นเข้มข้นโอ๊ยโอ๊ยกระเด็น โอ๊ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น ทุกคน โอเคมันหายกระเด็นละ
ผู้ประสบภัยหรือเปล่าวันนี้
ขอขวดเขียวหน่อยอุ้ยแสบขามันเลย
เอาอะไรบ้างเอาไป เอาต้องใส่นี้ด้วย
อุ้ยอุ้ยแสบอ่ะ
อ๋อก็คือต้องเอาขวดแรกที่หมักมาใส่เพิ่มด้วย
ใช่
เอาอัตราส่วนเท่าไหร่
อ่ะ2 ช้อนอย่างละ2ช้อนแต่อันนี้เราเพิ่มเป็น2ช้อนครึ่ง
เพิ่มความนัว
ใช่เพิ่มความนัวนิดหน่อย แล้วก็เราก็จะใส่น้ำตาลปรี๊บนิดนึงนะเราอยากได้หวานๆหน่อยนึงเลิกกอดแล้ว
อืม
เลิกกอดเถอะขอร้องแหละ
กลัวคนเอาไป
ใครก็จะเอาไป
ของดีแบบนี้
เธอซื้อมาหรอ
อืม
ก็เขาก็ซื้อมานั่นแหละทุกคน
ใช่เราซื้อเนี่ยแหละ
แต่ละนี่เราจะใส่แค่นี้นะประมาณปลายช้อนนิดหน่อย
โอ้โหอร่อยอ่ะ
ยัง
เอาเหรอ ก็มันน่ากินแต่เดี๋ยวให้ดูเขาดูที่กระทะดี
เนี่ยให้ดูสีกระทะ
ที่น้ำเคี้ยวอ่ะที่น้ำเคี้ยวอ่ะ
สีซอสนี่ทุกคนดูสีน้ำซอส อันนี้เราก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะแต่ว่าเราเหมือนอยากดัดแปลงนิดนึงเพราะว่าบ้านเราชอบกินไม่ชอบเค็มมากเป็นคนที่ไม่ชอบกินเค็มชอบเป็นเบาหวานนี่ไม่ใช่ แล้วก็ไม่ช่วยกันแก้เลยนะ
อืม
นั่งนิ่งเชียว
เพราะมันรออยู่เนี่ยจะกินเนี่ย รออยู่นะมันน่าจะเสร็จ
บางคนเขาก็จะเติมผงปรุงรสแต่ว่าเราว่าเราไม่เติมนะว่ามันคิดน่าจะเค็มพอละ ป๊าป๊าช่วยหน่อยได้ไหม
อือฮึ
เอาหมูมาใส่
เอากี่ชิ้น
ยกมาทั้งอันเลย
อ๋อ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเราจะคลุกแล้วนะทุกคน หอมไหมถามจริงหอมไหม
อืม
ให้ดุมในกระทะ
เอาไม่ใช่เหรอ หอมนะ
หอมไหม
หอม
เขาบอกกันว่าเป็นเมนูที่แบบ อร่อยอะแต่บางคนเขาจะไม่ใส่น้ำตาลนะ
คือน้ำลายแก
จะกลืนทำไม จะกลืนทำไมก้อน
ที่มันน่ากิน
เราทุกคนเนาะ
ให้เขาดูความนัวอีกทีดิใกล้
เดี๋ยวคนดูความนัวนะเดี๋ยวขอคนให้มันแบบ เคลือบหมูก่อนนะ ทุกคนดูนี่ทุกคนดูอะไรนี่ คือแบบ นี่ หอมด้วยนะแล้วมันก็จะมีแบบวันนี้เราจะเพิ่ม texture ให้ทุกคนด้วยนะคะ
ๆ texture layer custom
ใช่ทุกคนหมูคือแบบ หอมเนาะป้า นี่คล้ายๆหมูทอดชวังเลยนะเคยกินไหม
อันนี้คือใช้ได้ยังอะ
ใช้ได้แล้วค่ะใช่จ้า
กินได้แล้วอ่ะ ปิดแก๊สเลยเนาะ
ขออนุญาตปิดแก๊สนะคะมันก็จะหอมกลิ่นกระเทียมอ่อนๆพอเราใส่เป็นน้ำมันกระเทียมเจียว มาขอจานที่ใส่หมูเมื่อกี้นี้
อือฮึ
ห้ามกระเถิบจานหนีแล้วนะ
ไม่หรอกเรากลัวหกเหมือนกันจะได้
นี่ ชืบ หอมอ่ะ
อืม
แล้วก็แม่จะเพิ่มท็อปปิ้งไว้
มันมีโรยช็อกโกแลตด้วยเหรอ
ไหน
ท็อปปิ้งไง ไม่เคยกินเคฟอ่ะเขาทำรับท็อปปิ้งไหมครับ
อ่ะเร็วๆ คือคนอื่นอ่ะเขาอาจจะไม่เติมนะคะทุกคนแต่บ้านเราชอบกินกระเทียมเจียว
อือฮึ
เราก็เลยจะเติมกระเทียมเจียวลงไป ถ้าใครชอบมากใส่มากนะคะ
ถ้าชอบน้อยล่ะ
ก็ใส่น้อยไง
ไม่มากได้ไหม
แล้วก็ถ้า คุณพ่อบ้านเขาเป็นคนกินเผ็ด
อือฮึ
เราก็จะเอาอันนี้ค่ะ ไว้ให้เขาข้างๆ
อ๋อพริกแก้มพริกแก้ม
พริกแกมแบบ เป็นอะไรนะ signature layer custom แล้วก็ นี่อ่ะ นี่ใครทำอ่ะ ทำไมมันน่ากินอย่างนี้อ่ะ อันเนี้ยกอดไม่เลิกเลยไม่ให้ดมไม่อนุญาต
คือน้ำลายเลย
ทุกคนดูน่าทานไหมคะ นี่
ต้องยกสู้กว่านั้นหน่อย
นี่
ใช่แบบนั้นแหละใช่ใช่สู้อีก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 สู้ไปเลยสู้ไปเลย
คน
เออนั่นแหละไปถึงน้องคายแล้ว
นี่กินหอมทะลุจอได้ไหม
ได้ดิ
เดี๋ยวเราจะชิมให้ทุกคนดู แต่เราไม่ให้ทุกคนชิมกับเรานะขออนุญาตยกเตาออกค่ะ นั่งกอดซอสแม็กกี้ไว้อย่างนี้นะคืนนี้ห้ามนอนนะ ขออนุญาตเถอะ คืนนี้ห้ามนอนนะนั่งกอดไว้อย่างนี้นะ ชีวิต ไหนๆก็ไหนๆละ เพิ่มให้มันสูงหน่อย แล้วก็ป๊าป๊านะ นั่งดูนะคะให้ป๊านั่งดูนะแม่ไม่ให้ป๊ากินนะทุกคนเพราะว่าวันนี้ป๊าป๊าไม่ได้ช่วยทำ
อ่ะเดี๋ยวขยับกล้อง ขยับกล้องให้ทุกคนดู ยอนิดยอหน่อยอร่อยแน่
กินแล้วนะ
อือฮึเอาอนุญาต
พอดีวันนี้ไม่ได้กินข้าวด้วยหิว กินก๋วยเตี๋ยว นี่จะสับหมูให้ทุกคนดู หมูก็จะเป็นเนื้อสันคอนะคะมันก็จะแบบ ดูนุ่มๆอะไรเงี้ยเนื้อแทรกมัน กินข้าวยังวะเนี่ย
อืมกินแล้ว
กินข้าวยัง กินแล้วงั้นเย็นนี้ก็ไม่ต้องกิน
กินอีกได้
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวอ้วน
ไม่หรอก
อร่อยค่ะ มันเป็นเค็มๆแบบหมูที่หมักก็เข้าเนื้อพอเราหมักก่อนทอด
อือฮึ
มันก็น้ำซอสที่เรา ทำเมื่อกี้นะคะมันเคลือบหมูด้วย
อือฮึ
มันจะออกหวานปลายๆ ไม่น่าให้กินเลยทุกคนวันเนี้ยงานไม่ทำงานไม่ทำ
สั้นๆนะ อร่อย อร่อย
งานไม่ทำไม่น่าให้กินเลย โธ่ อร่อยไหม
อร่อย
แล้วถ้าเราเพิ่มกระเทียมเจียวเข้าไปหน่อยมันก็จะออกหอมๆใช่ไหมล่ะ
อือฮึ ถ้าเพิ่มน้ำตาลไปอีกสัก ช้อนหนึ่งอะ มันก็จะช่ำๆเพื่อเด็กๆกินอะ
อาจจะเพิ่ม ถ้า
ให้เด็กๆกิน
ก็เพิ่มจากที่เราใส่ครึ่งนึง ทุกคนใส่ไปเลยช้อนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าอันนี้อร่อยนะ
ใช่ เฮ้ยจริงๆมันต้องมีแตงกวาป่ะ
ไม่รู้ค่ะมัน
ก็เราไม่ได้ปลูกเนาะเลยไปเก็บมาแล้วไม่ได้
ที่ปลูกมันตายแล้ว อร่อยอ่ะทุกคน อยากกินหรอ ก็เธอก็ไปทำเองดิเธอถือไปแล้วอ่ะ เธอมีขวดแม็กกี้อยู่แล้วเธอก็ไปทำเองดิ
อืมเอาไปคนดูคนนี้ไปคนเดียวละผมจะไปละ เขาไม่ให้ผมกิน
<laughs> แค่นี้โกรธเหรอ
อ่า
ก็คงต้องให้แล้วแหละท่าเนี้ย กินกับข้าวสวยอ่อนๆแบบนุ่มๆหอมๆร้อนๆนะทุกคน คืออย่าง perfect อ่ะ
อืม
เป็นคนกินคำใหญ่ด้วยนะ
อืม ลองพริกนี้
แปรงฟันมาเนี่ยใช้ช้อนคันเดียวกันเนี่ย
อ่าฟันทุกปีอยู่แล้วฟัน
โอ้โห ทุกคนค่ะช่วยด้วย แปรงปีละครั้ง
ใช่
อร่อยไหมเวลากินกับพริกแล้ว
ก็แซ่บดี
แซ่บนัวปะ
แต่ท้ายดีแนะนำเป็นแตงกวาผมว่าเขาใน
ทำอีดีเด้อ
แตงกวาเขา
แต่แค่นี้มันก็อร่อยแล้วนะ กินกับข้าวแล้วมันพอดีไง
ใช่ ข้าวต้มก็ได้
เนาะ
ใช่
กินกับข้าวต้มอร่อยเลยนะทุกคน
ข้าวเหนียวก็ได้ จกข้าวเหนียว
วันหลัง
จกไป กินหมูบ้างกินข้าวเหนียวบ้าง
เดี๋ยวเราไปต่างจังหวัด
แตงกวาบ้างพริกบ้าง
วันหลังเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดเราจะพกข้าวไปด้วยดีกว่าทุกคน โดยเมนูหมูแม็กกี้เนี่ยแหละ
ดี
กับข้าวเหนียว
ดี
ประหยัด
ประหยัดอะไรใช่ไหม
ประหยัด
ประหยัดทุกเมนูเลยสังเกต
ประหยัดทุกเมนูเลยค่ะ มันไม่ใช่ตังเรากลัวอะไร
ดูมา ดูมาม่าเมื่อคืนนี้ประหยัดมากเลย
ใช่ไม่ใช่ตังเราทุกคน มันไม่ใช่ตังเราทุกคนจะกลัวอะไรอ่ะ ใช่ไหม
อืม กินพริกก็ได้วะ
โอเคขอโทษขอโทษ มันไม่ใช่ตังเราทุกคนยังไงมันก็ประหยัด แต่ถ้ามันเป็นตังเราอ่ะ มันก็แพง เป็นเมนูที่ถ้าทำให้เด็กๆทานตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนเด็กๆน่าจะชอบ
ใช่
เนาะ เพราะว่ามันจะออกหวานๆฉ่ำๆแบบน้ำซอสเคลือบหมูพอดีอะไรเงี้ย นี่อร่อยอ่ะ
แนะนำเป็นหมูส่วนนี้แหละส่วนไหนนะ
สันคอหมูเพราะ
ใช่เขาจะมีมันแทรกกับเนื้อ
ใช่เพราะเขาก็จะแนะนำกันส่วนมากก็คือแนะนำเป็นสันคอหมูหรือถ้าใครชอบใครชอบหมูสามชั้นก็ได้นะคะแต่ว่าเอาหนังออก
และนั่งออกก่อน
แล่หนังออกใช่
ก็คือเก็บนั่งไปทำ
อย่างอื่น
เขาเรียกอะไรนะทอดๆอ่ะที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวไข่อ่ะ
แคบหมู
แคบหมูแคบหมู
ก็คือเก็บหนังไว้ทำกากเจียว หรือ เอาไว้ต้มแล้วก็ยำ หนังมันอะ
อร่อยไหม
อร่อย
เนาะ
อิ่มยังอะ
ชื่นใจไหม
อิ่มยังอะ
เพิ่งกินไปห้ามคำเองนะ
มันป้อนข้าวลูกเลยอะทุกคน อีกนิดนึงนะ
อือฮึ
อีกนิดนึง ขอกินโชว์ทุกคนอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะ อะไรอะพูดดิ
บายบาย จะบายบายแล้ว
ใช่ ต้องขอตัวบ๊ายบายเอาหมูไปแบ่งเด็กๆกินหน่อย อิ่มยัง
ทำไม่ได้ กินไป3-4 คำเอง
อืม อร่อยไหม
อร่อย
perfect ไหม เมนูนี้ให้กี่ผ่าน1 2 3
อืม
ที่เขาทำกันอะ
ตามผ่าน
3 ผ่าน
ต้องทำมือไงนะ อย่างนี้หรอ
ถือว่าผ่าน อย่างนี้เปล่า
เอาบายบายทุกคนเลยไหม
ได้เสมอแหละ ได้เสมอถ้าทุกคนไม่คิดถึงเราแล้วอะ ถามจริงจะนั่งกอดอยู่อย่างเงี้ย
เหรอ ของดีต้องรักษาไว้
คือเป็นเมนูที่ง่ายแม่เชื่อว่าถ้าป๊าป๊าทำป๊าป๊าก็ทำได้
อือฮึ
แต่เพียงแค่ ป๊าป๊าเขาดูหมูสุกหมูไม่สุกไม่เป็น
ดูไม่ยากหรอกหมูสุกอ่ะ
ดูไง
ดูแบบที่เธอทำ
แล้วมันทำไง
ก็ต้องเปิดคลิปไปด้วย ทำไปด้วยก็จะรู้ ถ้าซีแบบนี้สุกแล้วนะ
โอเค
ซีแบบนี้ยังไม่สุก
โอเคเข้าใจ แล้ว เราจะพยายามเข้าใจป๊าป๊านะคะทุกคน ถ้ายังไงวันนี้ ฝากเมนูหมูแม็กกี้ไว้ด้วยนะคะ